ตั้งแต่ได้มาไม่เคยส่อง
ตั้งแต่ได้มายังไม่ส่องเลย ผมยังไม่ส่องกล้องนะ
ครับ
ผมดูจากตาเปล่านะพี่ เท่าไหร่พี่ อันนี้ปากน้ำนะครับ รุ่นแรกนะฮะ อันนี้เปิดเท่าไหร่ฮะ200,000 250,000ขึ้นก่อนไป จบ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ผมเป็นหมันเทพนะฮะ แล้วก็
เอาฝ่าหาเท
วันนี้เราจะมาเช่าพระที่ร้านกันนะครับ ก็ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เที่ยงครึ่งถึง6 โมงเย็น วันนี้เนี่ย มีผู้ช่วยนะฮะ
พวกหนูเนี่ยเป็นผู้ช่วย
วันนี้จะมาช่วยหรือมาป่วน
ก็บอกตอนนั้นแล้ว
ว่า
มาปวดมาปวด
มาป่วนนะ อ้าวอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวไปช่วยดูพระ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวมีคนเอาพระมาปล่อย มาช่วยกับป้าโอเคไหม
ก็ได้
เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ให้เอาฟอร์ดมาช่วยนะครับ มาป่วนมาป่วนโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้ก็เปิดร้านมาก็มีคนเอาพระมาปล่อยหลายท่านเลย ท่านนี้ก็สวัสดีครับ อันนี้สวัสดีครับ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 ร้อนไปนะฮะ เดี๋ยวดูให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดการเจ้าตัวเล็กก่อน เอามาเลย เล่นเกมเอา
Surprise, motherfucker.
เอาไปโปรโมทเอง
เดี๋ยวเราจะให้ออฟฟอร์ดไปช่วยเช่าพระนะฮะ มาเลยครับ นี่มาช่วยหรือมาป่วนไม่รู้ครับ มาเลยครับมาพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
มาฮะดูเลยฮะ พี่เขาก็เอาพระมาปล่อยนะครับ มาไหนครับพี่
แพร่ มาจากเมืองแพร่
อะไรนะฮะ
จังหวัดแพร่
คือพี่เขาเอาพระมาปล่อยนะฮะ ก็จะมีประมาณ 4-5 องค์นะครับ ก็จะมีเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะฮะ อันนี้เป็นนั่งพานชนะมาร อันนี้เป็นประจำวันเกิดหลวงปู่โตนะครับ อันนี้เป็นพ่อเงินวัดบางคลาน และนี่เป็นปลดหนี้ยันตีนะฮะ อันนี้ปกที่ไหนครับเนี่ย
ปูมูล
โชคดีไม่มาป่วนนะ
ปกกูหมุนใช่ไหมฮะ อะไรนะครับ
มีความโชคดีด้วย ไปโชคดีไม่เปลือง
ช่วงนี้ปิดเทอมฮะ ก็เลยพามาด้วย
อ๋อ
อยู่บ้านเล่นแต่เกม วันวันไม่ทำอะไรเลยฮะ
ฮะ
ถือแต่ iPad ช่วยดูก่อนเร็วแท้ไหม
ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้อง เอาไปเดี๋ยวให้อาฝนหยิบกล้องหน่อยองค์นี้แท้ครับพี่ อันนี้เป็นเหรียญนั่งพานชนะมารนะฮะ แล้วก็จะมีปลดหนี้นะ อันนี้บูชาเองเหรอพี่ อันนี้ก็แท้ครับพี่ ประจำวันเกิดก็ดูดีนะครับ ดูให้พาก่อนลูก ช่วยกันช่วยกัน ใช่ไหม แท้โอเคมา องค์นี้แท้นะพี่ Oxford Confirm
อือฮึ
ปลดนี้ตีเท่าไหร่ฮะ
60,000
60,000นะฮะ
อือฮึ
เอาไปแล้ว ประจำวันเกิดเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้น่าจะเก็บไปก่อน
โอเคฮะ
จะเก็บไปก่อน
ไม่ปล่อยแล้วฮะ
เก็บไปก่อน
เอาเก็บไว้ก่อนนะฮะแล้วนี่เท่าไหร่ครับ
ไว้บูชานี่
นั่งพานชนะมาร
อันนี้ว่า ขอไปตอนแรก6,000
6,000โอเควางไว้ก่อนครับ
ครับ
ปกปูบุญเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ไม่แน่ใจแล้วเนี่ย
โอเคครับไม่แน่ใจวางไว้ก่อนครับ อันนี้เดี๋ยวผมแกะก่อน
ได้เลย
พูดคุยกับพี่เข้าไปนะฮะแล้วสนใจเนี่ยก็จะมี2องค์นี้นะครับซึ่งพี่เขามีตัวเลขอยู่นะครับส่วน3องค์ล่างเนี่ยบางรายการเขาก็ขอเก็บเอาไว้นะฮะแล้วก็ยังไม่มีตัวเลขด้วยนะครับมาเดี๋ยวเช่าพี่เขาเลยองค์เนี้ย ผมแจ้งพี่อย่างนี้พระเนี่ย พี่เห็นเนาะบางช่วงบางตอนพระเขาจะล้นๆหน่อยก็คืออย่างนิ้วอะไรเงี้ยไม่ติดเลยนะครับแล้วพระเขามีร่องรอยแตกลาน เยอะเยอะเหมือนกันที่ข้างหลังก็ยันไม่ค่อยชัดเอางี้ไหมอย่างองค์เนี่ยพี่ตีสักพี่ราคาที่พี่เปิดมาอยู่ประมาณ 60,000 จริงๆพระองค์เนี่ย
อือฮึ
ราคาที่พี่เปิดเนี่ยก็คือเป็นราคาที่เขาปล่อยกันได้อยู่แล้วถ้าผมซื้อแต่ 50,000เนี่ยผมมีมุมไปต่อได้
อือฮึ
ส่วนองค์นี้เนี่ยสักประมาณ 3,000 4,000 ซื้อได้พระเนี่ยปล่อยอยู่ประมาณหลักพันถ้าพี่โอเคผมเช่าพี่ได้
สักสี่ก็ได้อะ
อย่างนี้ ถ้าสี่อันนี้องค์นี้ 4,000 องค์นี้ผมซื้อพี่ 50,000 สององค์นี้ 54,000 โอเคไหม โอเคนะเรียบร้อย
ได้ได้
มาตอนจบ
ว่าจะให้ดูนี่ด้วยช่วยดูได้ไหม
เรียบร้อยแล้วเขาคุยจบราคากันแล้วมาตอนหลัง
บอกว่ามาป่วน
โอเคโอเค อันนี้อะไรฮะ
จะให้ดู ให้ช่วยดูไอ้ มหาเสน่ห์
ไหนพี่ดูเนี้ยดูที่คอเลยพี่ แกะดูพี่ ขอดูตัวจริงหน่อยมันเล็งไกลแล้วมันดูยากนิดนึงพี่
พักสายตาเธอนะคนดี หลับลงตรงนี้
อันนี้แรกประเขา
อันนี้ยังไม่สนใจพี่แต่อันนี้พี่ปล่อยไหม
ยัง
ไม่ปล่อยให้ดูอ่ะใช่ไหม
ให้ดู
อ๋อ
ช่วยดู
แต่ว่าอะไรวันนี้ได้2องค์นี้แล้วเนาะก็ถือว่า
ครับ ก็ช่วยกัน
แชร์กันไป เดี๋ยวจ่ายเงินพี่เขาเลย จบคุณพี่เข้าไปนะครับ
ให้
54,000 บาท
ขอยศให้ไหมขอยศให้ไหม
อะไรนะครับ
ได้
ขอยศให้ได้ไหมฮะ
อันนี้ต่อให้ป้าที่ช่วยกันต่อ
เสร็จนี้แล้วจะเข้าไปกราบหลวงปู่ที่วัด
อ๋อเดี๋ยวจะไปวัดประดู่ฉิมพีต่อฮะ
ไปเนี่ยใกล้ๆไปไหว้ท่าน
อันนี้คือจะไป ไหว้ขอพร
ขอพรต่อเนื่อง
โอเคดีเลยฮะก็สนับสนุนนะครับให้ ทุกท่านนะครับเข้าไปที่วัดนะฮะก็เหมือนกับเข้าไปกราบไหว้ท่านด้วยเนาะไปขอบารมีหลวงปู่ด้วยนะครับ
ครับ
ดีเลยครับพี่เรียบร้อย
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนิ่ง
อันนี้เลยพี่มานี่ฮะนี่เดี๋ยวผมทำให้
หนึ่งช็อต ฮะ
หนึ่งครั้งนะโตกว่าเอ็ม
หนึ่ง สองโอ้โหนี้ ถ่ายรูปได้ถึงสองเลยนะโอ้โหนี้พี่คุ้มมากนะ
ฮะ
นี่
โอเคเลย
ได้ทั้งเอ็มหัตถ์เทพแล้วก็ออกฟอร์ดหัตถ์เทพออกฟอร์ดป้าห้องในห้องนะไปป้าไหม
ไปเลยไปเลย
มา คุณพี่ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับพี่
เอ้ ยเกมต่อหน้าขอตา
เดี๋ยวดูให้ฮะ นะพี่เอาพระมาปล่อยนะฮะนี่มีชุดนี้นะครับ
ขอเปิดเสียงหน่อยนะ
แล้วก็มี
นี่กล่องเปล่า
อันนี้กล่องเปล่านะฮะอันนี้กล่องเปล่าเนอะ อย่างนี้นะครับพี่เดี๋ยวผมแยกอย่างนี้นะ อันนี้ยังไม่ได้เช่านะพี่ ส่วนนางพญาเนี่ยเขายังไม่ได้เข้าพิมพ์เนอะพิมพ์ที่เขาเล่นกันนะพี่เนอะ
เกมอยู่ครบเพื่อนอยู่ครบ
ส่วนกล่องนี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะเลยฮะอันนี้เป็นชุด
ไออังกฤษ ไอละไออังกฤษไอหลัง
ทองพันช่างนะครับอันนี้เขาเล่นกันนะ อันนี้เป็นตะกรุดทองคำนะครับก็คือในตลาดมีการปล่อยกันอยู่แต่ผมเองอาจจะไม่ได้รับแนะนำว่าจริงๆ
สวัสดีพี่หลังพี่หลัง
ปล่อยได้แหละแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้รับเนาะเพราะว่าไม่ทันหลวงปู่โต๊ะแต่แท้ อาจจะไม่ได้เช่านะขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าเราจะเช่าในพาร์ทที่เรามีการเล่นกันในตลาดนะครับไว้ฝาก
ค่ะ เราไม่ทราบไงเราไม่ทราบว่าเขา
แต่ครั้งหน้าลองติดมาก็ได้ครับครั้งนี้ก็เหมือนกับมาเซิร์ฟๆก่อนแต่บางอย่างเนี้ยแท้แต่ผมอาจจะไม่ได้รับเพราะนี้บางอย่างอาจจะไม่เล่นเนาะ
และอย่างนี้แท้ไหมเนี่ย
พวกนี้เป็นพระกรุนะครับ
อือหือ
พระกรุผมไม่ได้รับเลยฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตลาดผมอาจจะยังไม่มีก็เลยไม่ได้เช่า
ไอ้ส่วนมากเราจะเป็นพระกุ สังคโลกที่เขาไอ้นั่นไป
เอาเป็นว่าตามที่แจ้งไปถ้ามีลองมาดูแล้วกันเดี๋ยวดูให้
โอเคค่ะ
ครับครับครับ
ครับขอบคุณมาก
แต่อันนี้คือแท้
แท้แต่ว่าไม่ทัน
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่ะเอาใส่กล่อง
ในระหว่างที่รอ
โดนก่อน
คิวต่อไปนะฮะทีมงานเราก็ทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับโดยที่ เอาโอเค
เลย
ดูซิทำงานอะไรทำไมดูน่าเครียดเครียด ไม่สนใจใครเลยนี่คือนั่งทำงานอยู่ใช่ไหม
เล่นเกมอยู่
อ๋อเล่นเกมอยู่ <laughs> วันนี้ มากับพระ ใช่ไหม นี่เลยถือย่ามมาเลยโอ้ถ้าไปเดินนอกนี่เผลอๆถือบาทใบหนึ่งนี่เรียบร้อยเลยนะ
ได้เลยครับ
ได้เลยนะนี่คุณพ่อป่ะครับ คุณพ่อนี่ปกติ
หรือเกมนี้เบื่อเกมนี้จะไปเกม
ไปบวชที่ไหนมา โอเค โอเคครับขอบคุณครับ
Nice.
ถามว่าบวชที่ไหนบวชที่วัด
ผมเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ขับรถให้พระด้วย
อ๋อที่วัดอะไรครับพี่โทษนะฮะ
ครับ ผมวัดหนองไม้แก่น
วัดหนองไม้แก่นอยู่ที่จังหวัดอะไรฮะ
ครับ การพระแท่นครับหนองลานพระแท่น
หนองลานพระแท่นอ๋อ
พระแท่นดงลังนะครับ
แล้วนี่มาจากการเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
ไหวเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
ลูกครึ่งเลยครับ
ลูกครึ่งอ่ะ
ครึ่งเลยฮะครึ่งลูก
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
อะไรเนี่ยดึงมาเล่นมุกแล้วครับ
เล่นเกมต่อไปตอนคืนอย่าลืมเล่นนะ
โอเค
พอดีที่วัดจะทำบุญก็เลยจะมาหาเงินทำบุญ
อ๋อก็เลยลูกก็เลยมาช่วยด้วย
<laughs> ครับผม
นี่ลูกผมก็มาแต่ไม่ได้มาช่วยนะมาป่วน
ครับ เขาอยากจะเจอเอ็มหัตถ์เทพครับ
ใครครับ
<laughs> ลูกชาย เขาบอกอยากจะเจอ
อ๋อ จับมือที
ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว
มีอะไรอยากจะคุยกับ ที่บ้านไหมฮะทางบ้านเนี่ย
ไม่มี
มีอะไรคุยกับพี่เอ็มไหมฮะ
ไม่มี
โอเค
ไม่มี
โอเคครับขอบคุณมาก แหมบอกอย่ามาเจอพี่เอ็มหัตถ์เทพนะแต่เจอปุ๊บไม่คุยเลยแล้วแค่อยากเจอเฉยๆนะไม่รู้คุยอะไรเดี๋ยวดูพระพี่เขาเลยนานแล้ว
ครับผม
นี่พี่เขาเอาปลดนี่มาปล่อยด้วยนะ มีตะกรุดนี่ตะกรุดที่ไหนพี่
ก็หลวงพ่อคูณครับ
นี่อย่างนี้เดี๋ยวผมอยู่อย่างนี้อันนี้พระแท้แต่เป็นพระใหม่ที่ไม่ทันหลวงปู่โต๊ะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ส่วนรูปเนี่ยเราเล่นเพราะชอบเลย ตะกรุดพ่อคูณอาจจะยังไม่รับต้องขออภัยด้วย
ครับผมครับผม
อันไหนรับเดี๋ยวผมบอกพี่
ครับได้ครับ
แล้วก็จะมีโสธรอันนี้เป็นพระใหม่ อันนี้เต่าปูหลิวนะฮะเอาวางไว้ก่อนมีองค์เนี้ยที่น่าสนใจนะครับ
ครับผม
ปลดหนี้นะนะครับองค์นี้เท่าไหร่พี่
ตั้งใจไว้6ครับ
ตั้งใจไป60,000
ครับผม
พระแท้นะพี่แต่ว่าตรงขอบมันจะมีแบบ มีเนื้อหลุดร่อนนิดนึงเนาะ
ครับ
ก็จะมีนิดๆหน่อยๆแหละไม่ได้เยอะมากหรอก
ครับผม
เอางี้ไหมคือพี่เขาอ่ะพี่เอาอันนี้เอาเงินไปทำบุญเลยฮะ
ก็วันที่22เนี่ยวัดหนองไม้แก่นจะหล่อพระครับ
เอาพี่ประชาสัมพันธ์เลยไหม เอามาช่วยกัน
ก็ครับผมวัดหนองไม้แก่นนะครับตำบลหนองลานอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับผม
วันที่22นี้จะหล่อพระ2องค์ครับพระ
ครับผม
ที่เวลา 9:30 นครับ
ครับ
แล้วเดือนพฤษภาก็จะหล่อองค์ใหญ่อีกองค์นึงครับองค์ปฐมพระสมเด็จองค์ปฐมครับขอเชิญชวนไปร่วมกันทำบุญครับผม
ครับ เชิญชวนเลยพี่ ตอนนี้ก็คืองานดำเนินไปถึงไหนแล้วพี่
ก็ตอนนี้พระก็ทำการประกอบองค์แบบแล้วครับรอที่จะหล่อพระ
ต้องบอกงี้ว่าพี่เขาอะงานที่
จะถึง
จะถึงเนี่ยมันวันที่22 ซึ่งวันนี้เราถ่ายคลิปกันที่20นะฮะผมว่ามันใกล้เกินไปเพราะกว่าจะตัดคลิปเสร็จเนี่ยผมว่าน่าจะไปลงทีอาทิตย์หน้าเลยเอาอย่างนี้พี่มันจะมีอีกเดือนหนึ่งคือเดือนหน้า
ครับ ครับ ใช่ครับ
เดือนหน้าคือเดือนพฤษภา
พฤษภาครับ
ถ้าสมมุติว่าพี่ๆ FC ที่รับชมในวันนี้เขาอยากทำบุญ
ครับ
สามารถทำยังไงได้บ้างครับขออีกหนึ่งทีฮะ
ก็ ติดต่อไปที่ทางเพจวัดหนองไม้แก่นได้เลยครับ
เดี๋ยวขึ้นให้
ครับผมวัดหนองไม้แก่นครับ
ข้างในมีรายละเอียดเนาะ
ครับมี
องค์เนี้ยพี่เขาอยากได้60,000ผมซื้อพี่60,000แล้วกันเพราะว่าพี่จะเอาไปทำบุญด้วยแล้วเดี๋ยวผมให้พี่อีก
ครับ
5,000 ฝากทำบุญด้วย
โอ้อนุโมทนาครับสาธุครับ
ครับครับโอเคครับพี่นะตามนี้นะ
ครับผม
สรุปก็คือจบพี่ไป60,000แล้วให้อีก 5,000 เป็นเงินทำบุญแล้วกันโอเคครับพี่ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้เลยพี่
ครับ ครับผม ครับ
มีอะไรคุยกับพี่ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มี
มีอะไรอยากจะคุยกับที่บ้านไหมฮะทางบ้านไหม
ไม่มี
มีอะไรคุยกับพี่ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปล่อยไปครับพี่
ใช่ครับ
แหมนึกว่าจะไปเที่ยวที่ไหน เดินเหน็บกระเป๋าเป็นอาเซียเลยพี่จะไปเตาะเด็กที่ไหนพี่อ๋อไม่ใช่ครับจะไปทำงานที่ไหนครับพี่โทษทีฮะผมพูดอะไรถูกไปหรือเปล่าฮะ
เกือบถูก
เกือบถูกอ๋อเกือบถูกคือจะไปทำงานไปดูงาน
ไปดูแล
ไปดูแลเด็กๆเรียบร้อยคลิปนี้ออกไปเนี่ยฮะเดี๋ยวทางบ้านเห็น
ไม่เป็นไรครับ control ได้ control ได้
นี่เป็นไงล่ะคุณเม้ง
ครับ
ฟังเป็นตัวอย่างด้วย
ครับผม
พี่เขา ไม่เคยกลัวมีอะไรจะแนะนำศิษย์น้องไหมฮะ
อย่าตื่น
นอนหลับไปเลย
อย่าทำอะไรที่เหมือนเหมือนซ้ำๆมันจะดีเกินไป
อ๋อ
กลับดึกมั่งเช้ามั่ง
อันนี้แท็กติกเลยนะ
เทคนิค
ทำบ่อยผมก็คิดมาตลอดว่าเราทำตัวดีเสมอต้นเสมอปลายเท่ากับว่าเราเป็นคนดีแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรออันนี้ผมคิดผิดมาตลอด
ดีเกินไป อันนี้เขาจะเรียกว่าเทวดาไม่งั้นไปบวชเลย
ฮะ
ดีเกิน
มีคนเคยบอกถ้าเอ็มหัตถ์เทพบวชแล้วต้องเป็นเจ้าอาวาสแล้ว
ใช่ครับ
ทุกวันนี้เลยไม่กล้าบวชผมอยากจะเป็นเหมือนพี่เองเลยทำไงดีฮัลโหล
ยุ่งอยู่ปะ
เดี๋ยวรีบกลับไป
กลับมาคุยแล้วกัน
โอเคหวัดดีหวัดดี
ต้องนิ่งๆเป็น
ก่อนจะนิ่งพี่ก็กิ้งมาก่อน
กว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิมก็ต้องวิ่งมาบอก
พี่เขาหล่อนะ
ขอบคุณครับ
คือผมเองก็อยากจะให้ เพื่อนผมมันมีความสุขบ้างเพราะเพื่อนผมทุกวันนี้ก็
พ่อบ้าน
เขาเป็นพ่อบ้านที่ดี
ครับมาก็เจอประจำ
แนะนำ เอาพี่แนะนำหน่อยฮะยุคผมควรทำไงนะ
เที่ยวครับ หาประสบการณ์
เที่ยวประสบการณ์ ถ้าเป็นเรื่อง ชีวิตเรื่องเที่ยวเรื่องของวัยรุ่นผมฟังพี่ วันนี้พี่มาหาผมเรื่องพระ
แต่ ผมฟังเฮีย
มา ทุบพี่เขาดีกว่า เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเขาเอาพระมาปล่อยครั้งแรกก็เจอคุณเม้งเขาก็
ครับ
happy แบบผมก็แซวว่าอาจจะโดนคุณเม้งทุบเลยเขาบอกไม่เป็นไรเขาก็มาปล่อยตามที่ชอบ
ครับ
ก็เราซื้อมาปล่อยไปเราชอบแบบไหนเราก็ปล่อยอย่างนั้นสบายใจด้วย
ครับ
เนาะ
ตรงไปตรงมาดี
ขอบคุณมากครับ
ในคุณเม้งก็ตรงไปตรงมา
ไม่โกรธนะไม่โกรธคุณเม้ง้
โอ ชอบเลย
โอเคเดี๋ยวผมดูพระพี่กัน
ตั้งแต่ได้มาไม่เคยส่อง
ตั้งแต่ได้มายังไม่ส่องเลยพี่คิดว่าวันนี้ผมจะส่องไหม
ไม่ส่อง
เอ้า นี่นะห่อจะชู่มาอย่างดีฮะ พี่ก็บอกว่า ระดับนี้ไม่ต้องส่องแล้วองค์นี้เป็นเนื้อยุคต้น ไม่ใช่เนื้อน้ำมันบอกก่อนเนื้อน้ำมันเนี่ยเขาจะคมกว่านี้ ซึ่งราคาถูกกว่าเนื้อโซนน้ำมันแน่นอน
ครับ
เท่าไหร่พี่
ผมไม่ทราบ
ผมยังไม่ส่องกล้องนะ
ครับ
ผมดูจากตาเปล่านะพี่เอางี้ผมเช่าแบบเนี้ย10,000บวกลบบอกตรงเลยฮะพี่อยากได้เท่าไหร่ครับไกด์ราคาแล้ว
ถ้าหมื่นเดียวอะ
10,000ซื้อครับพี่
ครับ
ซื้อง่ายเลยฮะ
จบเลย
สบายใจครับพี่
จบเลย
วันนี้พี่มาชี้ทางสว่างผม นะฮะก็ต้องขอบพระคุณมากๆครับพี่ อ่ะจบพี่ไป 10,000 บาทนะครับถือว่าเป็นค่าครูนะที่พี่เขาสอนเรานะฮะ เข้านะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับโอเคเรียบร้อยนะฮะ ไปครับพี่ขอบคุณครับ เฮ้ยพี่เขาหล่อขึ้นเยอะพี่ทำไมมาไม่หล่อขึ้นเยอะเลยอ่ะเฮ้ย จำได้ไหมฮะพี่คนนี้ที่มากับอาเจก
ไปแล้ว เราลองเราออกกล้องได้แล้ว
ได้นะชัวร์นะ
โอ้โหนี่เลยกลุ่มเลยเนี่ย
เพิ่งกินมาด้วย
ก็รอเนี่ยมาได้ทีนึงถามห้องเนี้ย
ก็เลยไปซัด
ก็เลยไปซักกินเหล้า
กินเหล้ามาอ๋อเหรอที่เขาไปอึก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 มา
นี่ก็อึกนี่ก็อึก
นี่กินมาเหมือนกันนะ
ดูก่อนดีกว่า
ไม่ถามจริงกินมาไหม
นิดนึงนิดนึง
เติมมา
นิดนึงนิดนึง
ปกติคือวันไหนถ้าไม่เติมไม่ได้
ได้แหมได้ตลอดละ
หรอฮะ แต่จริงๆหล่อขึ้นนะ
โอ้โห
ไปทำอะไรมาฮะพี่
กินเด็ก
โอ้ยเหมือนกับพี่คนเมื่อกี้เลยอ๋อดูพระก่อนดูพระก่อน
ดูก่อนเดี๋ยวดู
นี่วันนี้พระเจกปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พระใคร
พระลูกค้า
เอา
พระเจกเพื่อนลูกเพื่อนเจกแหละ
เหรอฮะแล้วเจกไม่มา
เจกไม่มาเจกรวยแล้ว
เหรอวันนั้นเจกเอาพระมาปล่อยชุดเดียวรวยเลยฮะ
บอก
เดี๋ยวปล่อย
โดนด่า
ทำไมฮะ
ฮะคนดูเยอะ
ทำไม จริงเหรอ
ดูเยอะนะ
แต่เขาไม่รู้จักเจกนี่
ไม่รู้หรอกแต่ว่าเจกเขาออกทูไปอ่ะ
เออ
เขาก็รู้
อ่ะดู ฮะ
ดูก่อน
เท่าไหร่
ดูก่อนเลยดู
เท่าไหร่
แหมมองกรอบมารู้โลด ราคา200,000 250,000
ฮะอะไรนะ โอเคขึ้นก่อน ไปจบ
เอาเร็วเท่าไหร่แล้ว
อ้าว อันนี้ปากน้ำนะครับ รุ่นแรกนะฮะ เขาพับเก็บเหมือนเดิมหรือเปล่า
จะรู้ไหมล่ะ
ฮะ
จะรู้
นี่เอาพระมาทิ่มผมมาเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ทิม
ปากน้ำรุ่นแรกอันเนี้ยกรอบเขาเนี่ยกรอบเดิมนะ
เมื่อตูดมันมีเหมือนแบบเปิดหน่อยตูดอ่ะไอ้ตรงด้านหน้า ตรงท้ายเลยเงี้ยเอียงเอียงหน่อย
ต้องแกะดู ปากน้ำรุ่นแรกนะครับแล้วก็มีกรอบเงินด้วยนะฮะก็คือเป็นกรอบเดิมๆที่เขาเลี่ยมมานะฮะ นี่นะฮะเป็นรุ่นแรกเคลือบแลกนะครับคือพระเนี่ยพอมันอยู่ในเลี่ยมเดิมอย่างเงี้ย มันดูยากคือพี่เห็นนะมีฟิล์ม เนี่ยเคลือบคือเป็นแผ่นฟิล์มเนี่ยเคลือบด้านหน้าและด้านหลังอยู่คือเมื่อกี้ผมดูแล้วถามว่า ซื้อได้ไหม จริงๆผมเนี่ยอยากจะเห็นเนื้อในมากกว่าถ้ามันเห็นเนื้อในเนี่ยมันจะดูง่ายแต่ถ้าแกะปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันชำรุดเพราะปากน้ำรุ่นแรกเนี่ยเนื้อเขาเปราะบางมากแล้วพระไม่ได้ถูกเป็นแสนนะ
ครับผม ใช่ เป็นแสน
อันนี้เปิดเท่าไหร่ฮะ
เกิดอยู่มัน200,000นั่นน่าจะ
200,000 บวกลบเนอะ พระก็เล่นหลักแสนอยู่แล้ว
ใช่
มันถือว่ามาพูดคุยแล้วกัน
มากินเบียร์
ผิดฮะ
มากินเบียร์
เพิ่งอันนี้เมื่อกี้อะไรอะ
อันไหน
อยู่ไหนฮะ
อันนี้เหรอโค้ก โค้ก โค้ก
พี่เขาบอกคอแห้งก็เลยให้น้องไปเปิดน้ำให้กินนะฮะคอแห้งนะฮะ
โค้กนี่โค้กโค้ก
ก็เลยเอาน้ำให้พี่เขากิน
โค้กรุ่นใหม่
โอเคไม่เป็นไรนะฮะก็วันนี้มาพูดคุยกันเนาะ
ได้ โอ้
ถามอีกที
นานๆเจอที
ไปทำอะไรมาไหมหน้าเด็ก
คือเด็ก
กินเด็ก สุดยอดเลยอ่ะปีถามจริงอายุอะไหรนะ
51
51แล้วเหรอโอ้ใช้ได้นะ
ใช้ได้ปะ
นี่ยังแบบสาวๆยังหลงนะ
เตะปิ๊ดน้ำปะเลย
เห็นไหมครั้งหน้าเอาพระมาให้ดูอีกได้ไหม
ได้
คือพี่เอามารอบที่แล้วคนดูเยอะนะคนเขาชอบพี่เขาเยอะนะ
โอ้โห ดังเลย
ดังไหม
ดังเลยแต่ถ้าเอาพระปลอมมาแม่งจบเลยในนี้ยังมีนะเนี่ย
มีอะไรครับพี่
มีตะกรุดทองคำนะ
จริงป่ะเอาขอดูแล้วกัน
เคยเห็นป่ะเคยเห็นไหม
ขอดูมา
โหไม่เคยออกโทรทัศน์ไม่เคยออกที่ YouTube
ไม่เป็นไรหรอกนิดนึงให้กล้องเขาดูหน่อยนึงมีของดีต้องโชว์
เดี๋ยว มาดักผมมันเนี่ย เคยเห็นไหมล่ะ
จริงหรือเปล่า
เนี่ยยังมีนี่เลย
อะไรอ่ะ
อีโต้
ฮะเอาขนมหวานใส่นั้นหรือเปล่าอะไรน่ะ
นี่ดูนี่ดูกระทำเดี๋ยว
นี่คืออะไรพี่
ตะกรุดไง
ตะกรุดทำไมห่อเงี้ยพี่
ผมห่ออย่างเงี้ย
ห่อเป็น
ไม่มีอะไรหุ้มไว้เราก็ นั่นหน่อย ลองเปิดดู เปิดขี้ดู
จริงเหรอพี่แล้วถ้าเปิดมาปุ๊บแล้วฟึบเลยอย่างงี้ไหม
ลองขี้ดู
เท่าไหร่ฮะ
แหมมัน ถามราคาเลยนะเรา
นี่ตะกรุดที่ไหนครับพี่
ดูเอง
พี่ซื้อเป็นขนมเลยอ่ะ
ดู
ทำไมมันเหนียวเหนียวด้วยอ่ะ
พวกผมห่อไว้งั้นแหละ สะพานสูง
เนื้อเก่ามากเลย
อันนี้สะพานสูง
เนื้อเก่าเนื้อเก่า ฮะ
ให้ดู ให้ดู
เมื่อกี้เห็นตอนเขาปิดตาป่ะ
พี่ให้ดูนี่ยังเดี๋ยวลืม
โหพาพี่เยอะเนอะ
ฮะ
พาเยอะ
เนี่ย
โอ้ทำไมตะกรุดเยอะจังอะ
ส่วนที่นี่ที่ไหนอันนี้ที่ไหน
พกตะกรุดเยอะอย่างนี้แสดงว่าโจทย์เยอะ
โจทย์ไม่โจทย์เยอะหรอก
สายเหนียวฟันแทงไม่เข้า
ไม่เข้า
ไอ้เม้งเอามาลองดิ
ไม่เข้าหรอกทะลุเลยไม่เข้าหรอกทะลุเลย
ของจริงเขาไม่คุยพี่
ดีปะ
ลองของเลยของจริงแทงเลย
แทงเลยใช่ปะอันนี้
เม้งอยู่ไหน ครั้งหน้ามีพระแวะมาดูแล้วกัน
ได้ไว้ไหมนะครับ
โอเคฮะวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เรียบร้อยนะฮะวันนี้มาหาทั้งวันเป็นไงออฟฟอร์ด จบไหม
ไม่รู้
วันนี้ หมดไปหนึ่งวันนะครับภารกิจในการเช่าพระของผมนะฮะแล้วก็ออกฟอร์ดนะครับวันนี้ช่วยบอกปาได้เยอะเลยช่วยอะไร
เจออะไรเจอลุง
ฮะ
ช่วยเล่นเกม
ช่วยเล่นเกมมาป่วนวันนี้มาป่วนใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ปิดคลิปแล้วจะได้เล่นเต็มที่แล้ว
เย้ เล่นกับป๊าป๊าเอ็มตอนกลางคืน
อ้าววันนี้ยังไงเดี๋ยวบอกพี่ FC ก่อนใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์นะฮะ
กดแชร์
เพื่อที่จะไม่พลาด
คลิปใหม่ๆของพวกเรา
โอเคครับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพแล้วก็
ออกฟอร์ดหัตถ์เทพ
ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เยี่ยม